สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้ เป็น PX6 นะครับ สอง CPU หก Core นะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ Android เก้า นะครับ มี HDMI OUT นะครับ HDMI OUT นะครับเสาวิทยุนะฮะตัวนี้ปลั๊ก อาร์ ซี เอ นะครับ ยู เอส บี สองช่องนะครับ ตัวนี้ราคาน่าสนใจนะฮะ Android เก้า นะครับ RAM สี่ หกสี่ นะฮะ เป็น สอง CPU หก Core นะครับ AnTuTu Score ตัวนี้อยู่ หนึ่งแสน up นะฮะ AnTuTu Score อยู่ หนึ่งแสน up นะครับ โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับ แอปรวดเร็วแน่นอนฮะตัวนี้ นี่ครับ โหลดไวนะฮะ
ทุกคนที่ดูเทปนี้ต้องบอกก่อนว่า ขอบอก
สุดยอดนะครับตัวนี้
นี่คือการทดลองว่าหัวใจของคุณเต้นแรงกับของชิ้นไหนใน Lazada
จอเป็น IPS HD กระจกกันรอยนะครับ จะมี เก้า และ สิบ นิ้วนะครับ แล้วแต่หน้ากากแต่ละรุ่นนะฮะตัวนี้
พ่อผมนะเกิดมานะไม่เคยไหว้พระนะ โอ้จริงเหรอ อ่าสัญญาเลย จริงเหรอ สามสิบ
สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ บริษัทฮาไม่จำกัด นี่ครับรวดเร็วมากนะฮะตัวนี้ ราคาย่อมเยาวนะครับ แรมรอม
เป็น
แรงนะฮะ
ภูมิใจเสนอ
สี่หกสี่ Android เก้า นะครับ
บริษัทฮาไม่จำกัดจักรวาลแห่งใหม่ของตลกไทยแห่งยุคใครตั้งให้พวกมึง พวกเขาเป็นใครมาจากไหน
Google Map ได้นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับในโหมด จี พี เอส นะครับ เมกะบางนา เมกะบางนา อันนี้ครับ มาแล้วนะฮะ ใช้งานสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ YouTube ได้ ทีวีออนไลน์ครบถ้วนนะครับ จุกได้นะฮะต่อ เอ วี in เอ วี out เอ่อ ต่อ เอ วี in ได้นะครับ เอ วี out ไม่ได้นะครับ เป็น HDMI out นะครับ จุกได้นะครับ ลงแอปเพิ่มเติมได้นะครับ Facebook Line ที วี พวกนี้ครับ ครับ ครบถ้วนนะฮะ ราคาย่อมเยานะครับตัวนี้ จากร้าน Kuruma นะครับ kurumamotor.com ครับ thaicarandroid.com นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า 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 สี่ แปด เก้า ครับ Line แอดนะครับ at thaicarandroid นะครับ สวัสดีครับ